ครับ คือชุมชนบางหลวงรสองร้อยยี่สิบสองเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนกว่าร้อยปี ที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอาหารการกินที่เราพยายามรักษาอัตลักษณ์ชุมชนไว้ แต่การท่องเที่ยวเป็นการเสริมรายได้ชุมชน แต่เราพยายามจะเอาวัฒนธรรมนำท่องเที่ยว โดยใช้วิถีแล้วก็ปาดภูมิความรู้องค์ความรู้ทั้งหมดในชุมชนขึ้นมา ให้นักท่องเที่ยวได้ชม แล้วก็ขณะเดียวกันเป็นการรักษาและก็สืบสาน ให้ยั่งยืนต่อไปด้วย
แล้วก็รูปถ่ายที่เมื่อกี้พี่บอกว่าที่ส่วนใหญ่ทุกอย่างนี้มีคือมีในชุมชนจริง
คือในชุมชนที่เรามาไม่ว่าสะพานแขวนที่ถ่ายทำหนัง ร้านถ่ายรูปโบราณ แม้แต่กรสุนทรภู่เรื่องเรือผ่านเราก็เป็นคนจับจดหมายเหตุ ที่นครปฐมแล้วก็ร้านยาจีนร้านขนมจนเปี้ยดนตรีจีนโบราณเรามีครบหมดที่นี่ ทุกวันนี้ยังอยู่ เรามีศาสนาก็ของพุทธก็มีวัดบางหลวงของจีนก็มีโรงเจตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้เป็นศาลเจ้าเรามีธรรมชาติเรามีแม่น้ำท่าจีนเรามีคลองบางหลวง การศึกษาเรามีทั้งโรงเรียนภาษาไทยและโรงเรียนภาษาจีน ปราดความรู้ยาเรื่องแพทย์เรามีร้านยาจีนเรื่องเชิงช่างก็มีร้านตีเหล็กร้านบัญชีโลหะอาหารแล้วก็มีที่อื่นไม่เหมือนใครคือชุมเปี้ยขนมจีนโบราณ
ๆอ่า
กาแฟดีสุดทั่วเอง เพราะนั้นเราเอาสิ่งเหล่านี้ในชุมชนเราอัตลักษณ์ชุมชนมาเป็นจุดขายเพื่อให้ชุมชนมีรายได้และก็แล้วก็รักษาแล้วก็สืบสานต่อยอดให้ชุมชนยั่งยืน
พี่เชิญชวนคนมาเที่ยวหน่อยสิ
ครับครับถ้า
เปิดยังไงกี่โมงอะไรเงี้ย
ครับชุมชนบางหลวงนะครับเปิดในวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับท่านใดที่ชื่นชอบชุมชนที่ยังรักษาอัตลักษณ์ตัวตนของชุมชนไว้ได้ก็เรียนเชิญมาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ได้ครับครับ
อยู่ตรงไหนยังไงครับพี่
อยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับผม